สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธี ดูแลรักษาขารอกกันในแบบง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดี วัสดุที่ต้องใช้ก่อนเลยนะครับ หลักๆก็คือท่อหดตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า ท่อหด ท่อหดที่เราจะใช้เป็นเบอร์10 เบอร์10ก็จะเป็นลักษณะมาเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ นี่คือท่อหดเบอร์10แล้วก็เทียนไขไฟแช็กกรรไกร วัสดุที่ต้องใช้หลักๆก็ใช้ได้ประมาณนี้ เบอร์10นี้จะใช้ได้สปินนิ่งจนถึงเบอร์ 4,000 แล้วก็ หยดน้ำทรงกลม หรือว่าเบสต่างๆก็ใช้ได้เกือบทั้งหมดเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันครับว่าวิธีใส่ ยังไงใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้นี่นะครับ ดูวิธีการใส่ ดูชัดๆเลยครับ ก็คือ สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปง่ายๆเลยครับผม สวมเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดเลยครับ แบบนี้ครับผม นะครับ ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้เลย ดันไปจนรู้สึกว่าเราดันไม่ได้ครับ พอมันตึงเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้เทียนไข จุดไฟ เพราะว่าเทียนไขนี่จะมีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ ไม่เกิน100 องศาเซลเซียสเต็มที่ ถ้าใช้ไฟแช็กเนี่ยโอกาสจะทำให้ สีของรอกเสียหายมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าเทียนไขเนี่ยความร้อนไม่ถึงแน่นอน ก็คือเราใช้เทียนไขลนแบบนี้ครับ ลนไปอย่าหยุดอย่าหยุดนะครับ ลนไปเลย ลนไปเลยครับ ลนไปแบบนี้เลยแล้วมันจะหด ลนไปเลยครับ ลนไป ลนไป ลนอย่าหยุดอยู่กับที่ครับ ลนไปแบบเนี้ย ลนไปสักประมาณนาทีเดียวครับ ไม่เกินนี้ เราจะรู้สึกว่าท่อมันเริ่มหด แล้วก็มันจะรัดตัว จากนั้นเราก็พอ เสร็จแล้วเราก็ ดูนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนี้ ก็คือเนี่ยท่อหดมันจะเป็นทรงนี้ นะครับ เราใช้ไฟแช็กกด ให้มันเข้าร่อง ให้มันเข้าร่องเป็นรูปเป็นรอยตามนี้เลยครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าท่อมันหด ท่อมันหดปุ๊บเราก็ตัด ให้พอดีเลยครับ ตัดให้พอดีเลย นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย เท่าที่ใช้รู้สึกว่า ได้ผลดี ดีดีมาก ในการจับขารอกไม่หลวมครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ไม่ใช่พลาสติกแล้วก็ไม่ใช่ยางรู้สึกว่าจะผสมกันอะไรประมาณนั้น มีแรงยืดหยุ่นแต่ว่า ในแรงยืดหยุ่นนั้นก็มีความหนาแน่นของตัวมันเองอยู่มันทำให้แน่น จับกระชับได้ก็คือประมาณนี้ นะครับนะครับ ถ้าเราใช้สติกเกอร์เนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นคราบกาวติดอยู่เนี่ย มันก็มีมาก แล้วก็ค่อนข้างทำความสะอาดยาก ใช้ทินเนอร์ก็ไม่ได้สีลอกจะเสียซะอีก เนี่ยครับ ที่ใช้ได้ก็มีครับได้มา หลายๆรุ่น ตัวนี้ก็ใช้ได้ อัลฟาม่วงตัวนี้ก็คือเหมือนกันเลยครับเล่นง่ายๆเหมือนกันเลย สวมเข้าไปเลยครับประมาณนี้เลย สวมเข้าประมาณนี้เหมือนกัน เสร็จลนเทียนแล้วก็ตัดเหมือนกัน ใช้งานง่าย ก็ได้เกือบทุกรุ่นนะครับได้จนถึงเบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 ก็ใช้ได้ เบอร์ส่วนมากเบอร์พันกับเบอร์ส่วนมากเลยเบอร์พันกับเบอร์ 2,000 เนี่ยมันจะเท่ากัน โดยประมาณโดยทั่วไปนะครับจะเท่ากันและใกล้เคียงกัน จะสามารถใช้เบอร์เดียวกันได้ถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็น12มิล ตัวนี้จะเป็น10มิล ก็รู้สึกว่าเบอร์10มิลนี้จะค่อนข้างใช้งานเยอะที่สุด ใช้งานดีไหมถือว่าดี น่าประทับใจ ก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามีความรู้เคล็ดลับดีๆเราจะมาแนะนำกันอีกนะครับ ผมคุณจ๋านะครับขอบคุณครับ